กำลังยิงต่อสู้ กำลังถูกยิงใส่กำลัง reload
อะไรเนี่ย ร้าน Richmanshop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามใน Line มากกว่า 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add Line @richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop.com เติมเร็วดุจสายฟ้า ดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% ต้องนึกถึง Richmanshop
ได้เวลาไปแล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
วันนี้เราก็มาลุยแรงวันสุดท้ายกันหน่อยนะ วันนี้ก็วันที่ 23 แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าแรงจะรีวันไหนนะ
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวล 3
อาจจะรีพรุ่งนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้นะ แล้ววันนี้ผมก็ stream เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะ live stream สดนะครับผม เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะลองตัดคลิปให้มันสั้นลงดูหน่อยนะ
Ultimate พร้อมแล้ว
เผื่อคลิปมันยาวเกินทุกคนอาจจะเบื่อกันนะครับ เดี๋ยวจะตัดเป็นแบบช่วงจังหวะที่บู๊บู๊กันหน่อยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะพาไปตอนบู๊กันเลยนะครับ เพื่อนเจอคนละ
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
กำลังกดปุ่มดีดตัว
คุณโดนหลอกแล้ว
กำลังใช้ยารักษา เขา
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
โอเค
แยกร่างมาช่วยแล้ว สังหารศัตรูแล้วฝีมือฉันเองไม่ต้องห่วง
สวยครับ
กำลังชาร์จเกราะ
โอ้โห ยิงได้ตัวเดียวเสียดายอยู่นะ
skill ultimate พร้อมแล้วโอ้โหมันดีจริงๆ
เดือดจัดเดือดจัด สองตี้นะ สองตี้
ไปหลอกเหยื่อเลย กำลังยิงต่อสู้ กำลังถูกยิงใส่กำลัง reload
อะไรเนี่ย
ไปหลอกเหยื่อเลย กำลัง reload มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
มี Phoenix Kit ตรงนี้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
นั่นเป็นคนที่สามทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว
เอาแล้วไอ้ Pathfinder เมื่อกี้โดนแล้วเหรอ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า ฉันกำลังชาร์จเกราะ
จะปาระเบิดแล้วเสือกไปแบบ ไปหมุนผิดเหลี่ยมนะ
มี Phoenix Kit ตรงนี้
รอสักครู่ กำลังรักษา มีหมวกตรงนี้เลเวล3
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
งงเลยทีนี้
กำลัง reload
เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
โรเตเบสพร้อมแล้ว
กำลัง reload กำลังแฟลชกลับเดี๋ยวนี้
คุณโดนหลอกแล้ว
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆเวลาที่เราจะสู้แล้ว
ตายยากจังวะ
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
ใช้เหยื่อล่อหลบหนีแล้ว คุณโดนหลอกแล้ว
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
มีอีกทีมอยู่ที่นี่เราติดกับแล้ว
กำลังยิงต่อสู้สังหารศัตรูแล้วฝีมือฉันเองไม่ต้องห่วงกำลัง reload หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
ศัตรู
โอ้ไม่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 มีทีมอยู่ความช่วยเหลือถูกต้อง คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
กำลังยิงต่อสู้
ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
กำลังพุ่งไปข้างหน้ากำลังแฟลชกลับเดี๋ยวนี้
เนี่ยมันไม่หายตัวให้ผมเห็นปะ หรือว่ามันต้องรอ cooldown ปะ
หมดเวลานอนแล้ว
หรือว่าโดนเวลาโดนยิงแล้วมันต้องรอแป๊บหนึ่ง
กำลังพุ่งไปข้างหน้า รอสักครู่
มีหมวกตรงนี้เลเวล 3 กำลังชาร์จเกราะ
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
โอเคก็ถือว่าชนะไฟนี้กลับมาได้นะครับ
โชคดีของเราเราอยู่ในวง safe zone ถัดไปนี้แล้ว skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
อีกทีมอยู่ที่นี่เราติดกับแล้ว
คุณโดนหลอกแล้ว ฉันคิดว่านั่นคือทั้งทีมแล้วล่ะสมาชิกคนสุดท้ายเพิ่งจะรู้ใช่ไหม
อ่ะ โอ้ โห
ถูกกำจัดแล้ว
รอบที่ 5 เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
ลืมไปว่าวงมันแรง
safe zone
ฉันถูกน็อก ดาวต้องการความช่วยเหลือนิดหน่อย
เออ ลืมไปว่าวงมันแรง
กำลังรักษา นี่มันนานเกินไปแล้ว
โอ้ย
มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
อุ้ย สวยเลยเพื่อนขอบคุณครับ เฮ้ย
รอสักครู่
ไอ้เฮ้ยเอ้ยโคตรพลาดช็อตนี้
กำลังรักษา
แต่เพื่อนเราพร้อมมากอ่ะ ขอบคุณเพื่อนนะครับผม รอบนี้ต้องขอบคุณเพื่อนเลย
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
วงยังไม่มาใช่ไหม
ฉันกลับมาแล้วคิดถึงฉันไหมต้องใช่อยู่แล้วล่ะนะ
เกือบตาย
แค่ต้องรักษาตัวน่ะ เหลือทีมฝ่ายตัวร้ายแค่2ทีม
ทางนั้นไปกันเถอะ
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ผมมีแค่เกราะขาวนะ
ใช้กำลังชาร์จเกราะ คอยระวังให้ดี
ต้องเล่นอย่างนี้ไปก่อนอะ ไม่มียา โอเค สวยครับ
ศัตรู
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
รอเดี๋ยวกำลังรักษาอยู่
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี กำลังพุ่งไปข้างหน้า
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
แค่นี้เราก็เข้ามาอยู่แล้ว
คุณโดนหลอกแล้ว
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังโดนยิง ช่วยด้วยได้โปรด
เหลือแค่ทีมเดียว ใช้เหยื่อล่อหลบหนีแล้ว
ฉันถูกโจมตีโดน กำลัง
ฉันถูกน็อก
รอบ
ดาวน์ต้องการความช่วย
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
ที่เราโคตร
เหลือ
safe zone
เสียเปรียบเลยนะ
ศัตรู
สวัสดีครับ ก็มาดีครับ เรียบร้อยยังไงก็ไม่ไหวจริง
กำลังบาดเจ็บอยู่ตรง
ที่เราโคตรเสียเปรียบเลยอะ โอเค มาได้เท่านี้ก็สุดยอดแล้วนะ โอ้ เฟส skin สวยนะ อ๋อ เอ้ย ไม่ใช่ เออ ใช่ไหม เฟสใช่ไหม ไอตัวนั้นอะที่แชมป์อะ โอเคนะ ก็ถือว่าดีนะครับ รอบนี้นะ สุดยอดนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาแวะมาดูคลิป stream หรือว่าผม live stream หรือว่ามาพูดคุยกันได้นะครับ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสกันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ